It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยได้มีการเปิด Close Beta นะครับตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นมาเลย แล้วก็ผมเองนะครับผมก็ได้รับเกียรติเป็น tester ที่ได้เข้าไป test ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับผมก็ทำการ test ไปเรื่อยๆ แต่ว่าปัญหาหลายๆคนนะครับผมที่ถามมาหาผมและรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่topic ที่สุดแล้วนะครับผมในไม่ว่าจะเป็นทักมาหลังบ้านเอง หรือว่าจะเป็นการตั้งคำถามในกลุ่ม รวมถึงทุกๆ คนเนี่ยถามมาในไลฟ์ในขณะที่ผมทำการไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็เป็นปัญหาคล้ายๆกันนะครับนั่นคือว่าทำไมผมถึงไม่ได้ถูกรับเลือกให้เล่นในเกม League of Legends Wild Rift ในช่วง Closed Beta ทั้งๆนี่ผมเนี่ยได้ทำการยืนยันแล้วก็ทำการสมัครไปตั้งนานแล้ว วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้ได้ยังไงนะครับรวมถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมด้วยนะมาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ช่วงวันที่ 16 ตอนเช้านะครับผมตอนประมาณระยะเวลาประมาณ 6-7 โมงเนี่ยทาง Riot เนี่ยได้ทำการอัพวิดีโอคลิปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเกม แล้วก็ประกาศว่าจะมีการเปิด Closed Beta ในวันที่ 16 เป็นต้นไปโดยประเทศที่ได้รับการ test ก่อนเพื่อนเลยก็คือฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ตามมาในหลาย ๆ ประเทศ แต่ใจความสำคัญนะครับนั่นก็คือประเทศไทยก็อยู่ในตัวการ test นั้นด้วยนะทำให้แฟนชาวไทยหลายคนครับรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้สัมผัสเกม League of Legends Wild Rift แต่เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมานี่เองครับก็มีหลายคนนะครับที่อยู่ดีก็ได้รับอีเมลปริศนาหรือว่าสามารถเข้าไปโหลดเล่นได้ใน Play Store ซึ่งกำหนดการจริง ๆ แล้วนะครับจะอยู่วันที่ 18 วงเล็บว่าบางคนนะครับผมก็ได้เล่นในวันที่ 17 เหมือนกัน มีชาวโซลหนึ่งคนนะครับผมก็ทักมาหาผมว่าพี่ทำไมมันสามารถโหลดได้แล้วลองเข้าไปเล่นดูปรากฏว่าเล่นได้จริง ๆ ด้วยนะครับโดยที่เขาไม่ได้มีการมุดไม่ได้มีการใช้ ID อะไรสักอย่างเลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปเล่นได้เฉยเลยนะครับซึ่งผมเองก็ตกใจเพราะว่าผมเองเนี่ยได้เป็น tester แต่กลับได้เข้าช้ากว่าเขาไปอีกนะครับผมก็เลยทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจมากๆเลย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับผมก็ได้ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการ live stream ไปใน Jinzwaru League of Legends Wild Rift Day 1 นะครับในช่องของผมเองก็ได้ทำการไลฟ์ไปนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนนะครับออกมาพูดว่าเฮ้ยพี่ได้ Day 1 หรือเปล่า ถามว่า Day 1 ไหมผมก็ Day 1 นะครับผมแต่ว่าก็ได้เล่นเพราะว่าทาง Riot เนี่ยได้ทำการติดต่อมาทำเป็นการส่วนตัวนะครับว่าต้องการจะมาลอง test ดูไหมอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกดีใจมากๆ แต่หลายๆคนนะครับผมที่ทำการกดไปตั้งแต่ Day 1 หรือว่าวันแรกเนี่ยกลับไม่ได้เล่นนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เกิดการเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่าระบบมันเป็นยังไง จากที่ผมทำความเข้าใจนะครับระบบการสุ่มของ Riot เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มจากผู้เล่นทั้งหมดนะครับคนที่กดลงทะเบียนทั้งหมดเลย อันนี้เราพูดในกรณีของ Android ก่อนนะคือใครก็ตามนะครับผมที่ไปกดลงทะเบียนไว้ใน Play Store นะครับผมก็จะมีสิทธิ์แบบสุ่มเลยนะครับสุ่มขนาดไหนนะครับมีรุ่นน้องมาเล่าให้ผมฟังว่าเขากด Day 1 ไปวันแรก ก็คือกดตั้งแต่วันแรกเลยกดลงทะเบียนไปปุ๊บมีการประกาศแล้วกดทันที แต่ว่าก่อนที่ตัวเกมจะเปิดวันที่ 17 ตอนกลางคืนเนี่ยมีเพื่อนของเขานะครับผมที่ไปกดว่าเฮ้ยน่าเล่นว่ะคือประมาณช่วงวันที่ 14 ประมาณเนี้ยก็ไปกดลงทะเบียนไว้ ปรากฏว่าเขา ที่กดไว้เนี่ยไม่ได้เล่นนะครับ แต่เพื่อนที่ไปกดอ่ะดันได้เล่นก่อน มันเลยทำให้ชัดเจนครับว่าระบบการสุ่มของ LOL Wild Rift ตอนนี้ที่ Riot เป็นทำการสุ่มเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้อิงจากจำนวนว่าใครเป็นคนกดก่อนกดหลัง แต่น่าจะอิงจากการสุ่มแบบเดาๆเลยครับของผู้เล่นที่ไปทำการกดยืนยันตัวของการสมัครเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองคำถามถามว่ามันแย่ยังไง มันแย่ก็คือคนที่กดสมัครมาก่อน ก็จะเหมือนถูกลิดรอนนะครับผมพูดตรงๆว่าลิดรอนเลยดีกว่า เพราะว่าคิดภาพนะครับผมเราเนี่ยสมมุติว่ามีคนกดสมัครไว้ 100 คนในช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งผ่านมามีคนกด 100 คน แล้วปรากฏว่ามีคนมากดเพิ่มหลังจากที่เกมมีกระแสเนี่ยอีก 30 40 50 คนเขาจะสุ่มทั้งหมดรวม 150 นะครับ ไม่ได้สุ่ม 100 คนแรก ดังนั้นนะครับผมคนที่สมัครช่วง 40 50 ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เท่ากับคนที่กดมาสมัคร 100 นะครับ ถือว่าแฟร์ไหมสำหรับผมผมถือว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะครับในระบบนี้ แต่ว่าทาง Riot นะครับผมก็ได้ทำการพูดชัดเจนแล้วครับว่าจะมีการทยอยเปิด test มาเรื่อยๆ มีการทยอยเปิดให้คนที่รับสมัครไว้เนี่ยให้สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดตรงๆแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ คิดว่าไม่น่าจะได้เล่นทุกคนหรอกครับ น่าจะมีเฉพาะบางคนที่สามารถแบบได้เล่นได้ได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้นะครับผมก็คือการรอ เพราะว่าเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ จะส่ง support ไปให้ support ให้แบบว่าเฮ้ยผมสมัครมาตั้งนานแล้วทำไมผมไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเพิ่มภาระให้ทาง Riot นะครับผมทำให้ Riot เนี่ยต้องมาตอบเรามี support ต้องมาคอยดูแลเรากับเรื่องบางเรื่องแบบนี้นะครับผมคือถามว่าสำคัญไหมมันสำคัญแหละ แต่ว่าผมคิดว่า Riot ก็รู้ดีอยู่แล้วครับผมว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีของเราคือเรารอดีกว่าเนาะถ้าเราไปเพิ่มภาระให้เขาแบบนั้นเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นว่าทำให้เขาต้องส่งคนมาดูแล และจะทำให้คนดูแลตรงนั้นน่ะไม่สามารถที่จะกระจายข้อมูลหรือว่ากระจายให้ไปดูแลผู้เล่นที่เตรียมที่จะเปิดมารับสมัครใหม่อย่างนั้นนะครับผมดังนั้นผมคิดว่าเรารอแล้วก็ดูช่องที่ได้รับการ test จะดีกว่านะครับก็มีหลายช่องนะครับผมก็อย่างเป็นช่องผมเอง Jinzwaru นะครับผมหรือว่าเป็นช่องพี่โม PODS หรือว่าจะเป็นช่องชั้นนำมากมายนะครับตอนนี้ก็ได้รับ tester แล้วเรียบร้อยนะครับคำถามต่อมานะครับที่หลายคนสงสัยคือ iOS เล่นได้ไหมนะครับตอนนี้นะครับผมมีผู้เล่น iOS หลายๆคนนะครับเริ่มทยอยได้รับเมลแล้วก็มีวิธีการรับแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีวิธีการชัดเจนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับว่าเฮ้ยผมได้รับเมลแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมส่วนใครที่เข้า iOS ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ฟังแล้วเอาวิธีนี้ไปบอกกับผู้ใช้งาน iOS ทั้งหมดเลยนะครับไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆด้วยนะคือ1นะครับผมสมมติว่าตอนที่เราได้อีเมลมานะครับกดเข้าไปในลิงก์เนี่ยมันจะเข้ามาในหน้าของตัว Riot ID เนาะอันดับแรกนะครับผมให้เราทำการเลือกไม่สามารถลงชื่อได้ใช่ไหม นะครับผมพอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะฮะให้ทำการเลือกลืมผู้ใช้ใช่ไหมนะครับหลังจากนั้นระบบจะให้ทำการกรอกอีเมลที่เราใช้ในการสมัครนะฮะพอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเข้าไปเช็คที่เมลจะทำการแจ้ง ID ที่เราทำการผูกกับเมลนี้ไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ลองสุ่มล็อกอินดูพอเสร็จแล้วนะครับก็ลองไปเช็คตัว Gmail ให้เรียบร้อยนะครับลองเช็คเมลให้ดีว่าอันที่เรากรอกตอนที่ใส่ลืมชื่อผู้ใช้กับตัว Riot เนี่ยเป็นเมลเดียวกันหรือเปล่า ต้องเป็นเมลเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ลองไปเช็คของตัวอีเมลใน Gmail อีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าได้แล้วนะครับก็จะขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นอีเมล test flight ตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับของชาว League of Legends Wild Rift ที่บอกวิธีการมานะครับซึ่งผมขออนุญาตให้เครดิตกับคุณปาริชาติตามนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่รู้สึกสิ้นหวังนะครับผมท้อแท้หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมถึงไม่ได้วะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้พี่ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมยังไงก็ขอให้เรานะครับรอไปก่อนนะพี่หวังแล้วก็ภาวนาให้ทุกคนนะครับได้เล่นพร้อมกันหรือว่าทาง Riot เนี่ยออกมาประกาศว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เล่นหมดเลยนะครับผมพี่ภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะพี่เข้าใจความรู้สึกของการที่เราจำเป็นที่จะต้องรอดูผู้เล่นคนอื่นเล่นไปอย่างสนุกสนานโดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับความรู้สึกนี้นะครับพี่ก็เคยได้รับตอนที่มีการ test ตัว Wild Rift ครั้งแรกเนาะแล้วปรากฏว่าเราต้องไปดูชาวบราซิลอย่างเขาเล่นบางทีเราขัดใจว่าทำไมไม่เล่นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแย่นะครับผมเราเข้าใจเนาะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่พี่เข้าใจนะครับผมแล้วก็รู้สึกหวังว่าอยากให้เราได้เล่นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนได้มาเล่นในเกม League of Legends Wild Rift ด้วยกันเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่ Closed Beta ไม่สามารถได้เล่นได้จริงๆนะครับก็รอตอน Open Beta แล้วกันเนาะถึงตอนนั้นน่าจะได้เล่นทุกคนอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับรออย่างมีสติแล้วก็ติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru ไปนะครับสัญญาว่าถ้ามีข่าวอะไรมาใหม่ๆเนี่ยจะรีบทำออกมาทันทีเลยนะครับถ้าเกิดว่างจะรีบทำเลยโอเคเนาะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับผมเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะหาวิธีการใช้งาน หรือว่าวิธีการร่วมสมัครของตัว iOS อยู่ หรือว่าจะเป็นการถามหาเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้เล่นนะครับคลิปนี้ก็ทำการสรุปไว้แล้วเรียบร้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีในการรอเล่นเกม League of Legends Wild Rift ในช่วง Closed Beta นี้นะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลยถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆสอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยหรือว่าจะเข้าไป ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับ อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับ ก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า